สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Entertainment Update ค่ะ กับการรายงานข่าวคราวในวงการบันเทิงนะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคนขวัญค่ะ
และกับเก่งนะฮะวันนี้เรามาเริ่ม Update กันที่ละครเวทีครับทวิภพ The Musical นะครับ
ค่ะ
โดยที่หลายคนเนี่ยเฝ้าฝันครับที่จะได้ชมละครเวทีเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะฮะไปคุยกับพี่นัทมีเรียครับที่รับบทบาทมณีจันทร์ครับว่าจะยากจะง่ายสักแค่ไหนไปฟังจากพี่นัทกันเลยครับ
อืม ค่ะ
ติดตามชมพี่นัทมีเรียนะฮะและบทบาทมณีจันทร์ได้นะครับในละครเวทีทวิภพ
ค่ะ
The Musical นะครับที่จะเปิดม่านการแสดงในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เอสพลานาดรัชดาครับผมและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ยังไม่มีบัตรเข้าชมละครเวทีเรื่องนี้นะฮะสามารถซื้อหาจับจองกันได้นะฮะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับและสำหรับนักเรียนและนักศึกษาเนี่ยสามารถซื้อบัตรได้ในราคาพิเศษครับในโครงการ
ค่ะ
เอส ซี บี Student Ticket ครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ หก สอง ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ ถึง ห้า ครับผม
ใช่แล้วล่ะค่ะ รีบซื้อรีบจองกันนะคะสำหรับละครเวทีเรื่องนี้นะคะ มาต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณค่ะ รวมถึงนักแสดงแล้วก็ทีมงานผลิตละครนะคะของ Exact แล้วก็ Scenario ทุกท่านเลยนะคะ ที่สามารถคว้ารางวัลละครสุดฮอตค่ะ จากงานเซี่ยงไฮ้ทีวีเฟสติวัลนะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด นี่เลยนะคะ ที่จัดขึ้นที่นครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ซึ่งทางคุณบอยค่ะ ก็ได้บอกถึงความรู้สึกในการไปร่วมงานครั้งนี้นะคะ บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ขึ้นรับรางวัลพิเศษครั้งนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคณะผู้จัดงานนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ แฟนละครชาวจีนนะคะ ที่ได้ให้การต้อนรับเนี่ยละครของไทยนะคะ มานานกว่า สิบ ปีด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ
และสำหรับคุณบอยนะครับพี่บี้แล้วก็พี่ป้องนะครับจะเดินทางไปสาธารณรัฐประชาชนจีนนะฮะในวันที่
ค่ะ
แปด มิถุนายนนี้ครับทางเราเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะนำภาพมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนครับ
ค่ะ ต้องรอติดตามนะคะ แต่ว่าช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกับเบื้องหลังซิทคอมนัดกับนัดหลังโฆษณาค่ะ
กลับมา Update ข่าวบันเทิงกันต่อครับในช่วงนี้นะฮะขอเริ่มต้นกันที่ซิทคอมนัดกับนัดครับซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับคือป่านแก้วจากบ้านนี้มีรักนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นตอนที่นายน็อตนะคะ ที่แสดงโดยฤทธิ์เดอะสตาร์ค่ะ เขาเกิดไปหลงรักสาวขึ้นมานะคะ ซึ่งสาวคนนี้เนี่ยจะเป็นใครแล้วก็จะเป็นสาวแบบไหนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราต้องไปชมพร้อมกันค่ะ ค่ะ ก็ติดตามนะคะ ความสนุกสนานแบบนี้นะคะ ได้แบบเต็มๆเลยในซิทคอมนัดกับนัทนะคะ วันอาทิตย์นี้เวลา ห้าโมงเย็นค่ะ ทาง Modern Night ที วี นะคะ
มา Update กันต่อครับที่ละคร
ค่ะ
Musical on ที วี ข้ามเวลาหารักนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังเข้มข้นนะครับแล้วก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยทีเดียวเพราะนอกจากจะมีเพลงในอดีตนะครับที่ได้นำกลับมารีเมคใหม่ให้ทุกคนได้ชื่นใจแล้วเนี่ยยังมีเพลงใหม่ๆครับที่แต่งขึ้นมาสำหรับละครเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างฉันไม่อยู่ใครจะดูแลเธอนะฮะที่ร้องโดยพี่บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วไปชมกันเลยครับ
ติดตามชมข้ามเวลาหารัก Musical on ที วี ได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะคะ ทางททบห้าหลังข่าวภาคค่ำนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยติดตามไม่ทันนะคะ ทางททบห้าเนี่ยก็สามารถมาชมได้ที่ช่อง ACTs Channel ของเรานะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเช่นกันนะคะ แต่ว่ามีให้ชมกันสามเวลาเลยนะคะ นั่นก็คือ เก้าโมงเช้า หนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็ ห้าทุ่มค่ะ ส่วนเพลงเพราะๆนะคะ จากละครเรื่องนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้เช่นกันนะคะ ที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์ห้าห้านะคะแล้วก็ยังมีนี่ นี่เลยนะคะ อัลบั้มค่ะ ข้ามเวลาหารัก Musical on ที วี ชุดที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมีเพลงเพราะๆมากมายเลย นี่รายชื่อ โอ้โห อัดแน่นอ่านกันไม่หมดเลยนะคะ เพราะทุกเพลงนะคะก็หาซื้อได้แล้วนะคะ วันนี้ก็ซื้อได้เลยนะคะ
สำหรับช่วงนี้นะครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปถามดาราและนักแสดงครับว่าถ้าคุณย้อนเวลากลับไปได้คุณอยากจะแก้ไขอะไรมากที่สุดครับช่วงหน้าหลังโฆษณาครับ
ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Entertainment Update ครับสำหรับแฟนๆของ
ค่ะ
ACTs Channel นะฮะและ The Star เจ็ด ครับพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับงานนี้ครับงาน ACTs Channel Second Anniversary with The Star เจ็ด นะครับซึ่งจะจัดกันที่วันที่
ใช่แล้ว
สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับที่ลานแฟชั่นฮอลล์สยามพารากอนนะครับแฟนรายการและแฟนคลับ
ค่ะ
The Star เจ็ด เนี่ยพลาดไม่ได้เลยทีเดียวเพราะว่าในงานเนี่ยคุณจะได้พบกับพิธีกรจากช่อง X นะฮะแล้วก็การประมูลของรักพร้อมกับมินิคอนเสิร์ตจาก
อืม
The Star เจ็ด ด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ
งานนี้เนี่ยเข้าชมฟรีนะครับผม
ใช่แล้วค่ะนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้ค่ะ เรามีบัตรนั่งนะคะ ชมมินิคอนเสิร์ตจาก เดอะสตาร์ เจ็ด มาฝากกันด้วยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่คุณ SMS เข้ามาบอกเราว่าทำไมคุณถึงอยากมาร่วมงาน สอง ปีช่อง ACTs Channel ของเรานะคะ ก็รับไปเลยนะคะสำหรับบัตรนั่งแต่ว่าต้อง
ครับ
SMS มานะคะที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีบัตรนะคะ ก็สามารถเข้าชมได้ฟรีเช่นกันค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะฮะอย่างธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนครับ
ค่ะ
Sunsilk Co-Creation ครับบางกอก แอร์เวย์ส เอ ไอ เอส และรถจักรยานยนต์ Honda ครับผม
ค่ะ ช่วงนี้นะคะมาต่อกันที่กระแสความแรงค่ะ ของข้ามเวลาหารัก Musical on ที วี นะคะ ที่แฟนๆ หลายๆคนเนี่ยดูแล้วก็ลุ้นกันแล้วก็ชื่นชอบกันมากๆเลยนะคะ ส่วนมากก็จะลุ้นกันแหละว่าทำยังไงในเพชรเขาถึงจะแก้ไขเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ วันนี้ค่ะเราก็เลยเหมือนมีสกู๊ปพิเศษนะคะมาฝากกันด้วยนะคะ โดยที่เราจะไปถามเหล่าดารานักแสดงกันนะคะว่าเขาเนี่ยอยากกลับไปแก้ไขอะไรในอดีตของเขามากที่สุดค่ะ พร้อมแล้วไปชมค่ะ
ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับเราไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากจะเกิดความรู้สึกที่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่น่าเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะก็ใช้ชีวิตทุกวันนะครับอย่างมีสตินะครับ
ค่ะ อืม ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่เป็นแฟนๆของบี้สุกฤษฎิ์นะคะ ใครก็ตามที่พลาดนะคะ บัตรคอนเสิร์ต Love ไม่กลัวกลัวไม่ Love นะคะ ในวันที่ เก้า และ สิบ กรกฎาคมนะคะ ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เรามีการเพิ่มรอบเป็นครั้งที่ สาม แล้วนะคะ ในรอบวันที่ แปด กรกฎาคมนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถซื้อบัตรได้แล้วนะคะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาต้องบอกกันเลยว่าครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ โอกาสสุดท้ายจริงๆ อย่าพลาดเด็ดขาดรีบไปจองบัตรกันนะคะ
และสำหรับคุณผู้ชมครับที่ต้องการตอบคำถามนะครับหรือว่าจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรายการนะฮะสามารถส่ง
ค่ะ
SMS ครับเข้ามาได้ที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ ครับหรือจะเข้ามาเม้นที่ Facebook ของเรานะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เลิฟแอค แชนแนล ครับ
ค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ส่งต่อความรักจากใจถึงใจ จับมือกันไว้เชื่อมใจถึงกัน บ้านคงไม่ใช่บ้าน ถ้าลืมคำว่าเรา หากได้ยินเสียงเพลงนี้ครั้งใด อยากให้ลองนึกย้อนไปครั้งเก่า ความสุขในบ้านเรา นั้นสวยงามเพียงใด ลาลา